คนเขมรใจคอไม่ดีแล้ว หลังธนาคารยักษ์ใหญ่ของกัมพูชา ปิดกระทันหันอย่างน่าสงสัย หลังผู้ก่อตั้งออกยาเฉิน โดนสหรัฐยึดทรัพย์มหาศาล นับเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกจับตาจากคนทั่วโลก เมื่อกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ได้ยื่นฟ้องริบทรัพย์ นายเฉินจื้อ ชาวอังกฤษกัมพูชา หรือวินเซนต์วัย สามสิบเจ็ด ปี ผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท Prince Holding Group บริษัทข้ามชาติที่มีสำนักงานใหญ่อยู่กัมพูชา กล่าวหาว่า คบคิดฉ้อโกงทางอิเล็กทรอนิกส์และฟอกเงิน จากการสั่งการให้กลุ่มบริษัท Prince Group ดำเนินการศูนย์สแกมเมอร์ทั่วประเทศกัมพูชา โดยได้ยื่นคำร้องขอยึดทรัพย์บิตคอยน์มูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บิตคอยน์ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือ สี่จุดแปด แสนล้านบาท ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ได้มา และเป็นเครื่องมือในการฉ้อโกงและฟอกเงินของนายเฉินจื้อ คำร้องดังกล่าว เป็นการดำเนินการริบทรัพย์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ นอกจากกระทรวงยุติธรรมจะยื่นฟ้องแล้ว กระทรวงการคลังได้ประกาศให้ Prince Group เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และประกาศมาตรการคว่ำบาตรจำเลยและบุคคลและนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายราย เนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องในกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกเปิดเผยออกไปทั่วโลกทำให้คนกัมพูชาจำนวนมาก พากันตื่นตระหนก เนื่องจากธนาคาร Prince ถือเป็นธนาคารใหญ่ของกัมพูชา แต่กลับมีส่วนพัวพันองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติทำให้ในวันเดียวกันนั้นเอง ก็ได้มีรายงานว่าธนาคาร Prince ประกาศซ่อมแซมปรับปรุงเว็บไซต์ บางส่วนคาดการณ์ว่าเป็นผลกระทบจากการถูกแบนและยึดทรัพย์ในสหรัฐ ซึ่งอาจถูกระงับการใช้โดเมนหรือเซิร์ฟเวอร์ จึงต้องมีการแก้ไขปรับปรุงก่อน ส่วนข่าวลือในทางที่ไม่ดีก็เป็นเรื่องของธนาคารเข้าถึงไม่ได้ จะถูกปิดหรือเปล่า ซึ่งข่าวการประกาศซ่อมแซมปรับปรุงเว็บไซต์เป็นที่พูดถึงอย่างมากในประเทศกัมพูชา และที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือแอปพลิเคชันก็ไม่สามารถเข้าถึงได้เช่นกัน ยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกแปลกๆต่อประชาชนที่นำเงินมาฝากไว้เป็นจำนวนมาก โดยทางด้านเพจทำไมถึงเจ๊ง ได้วิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจว่า ตอนนี้เว็บไซต์ของธนาคารและแอปพลิเคชันไม่สามารถเข้าถึงได้ตอนนี้ครับ ทางธนาคารมีการประกาศอย่างเป็นทางการ เพียงมีการปรับปรุงเว็บไซต์ โดยจะรีบแก้ไขและอัปเดตให้เร็วที่สุด แต่ไม่มีกำหนดการครับ ตรงนี้เป็นความกังวลของคนกัมพูชาเอง เพราะหลังจากมีข่าวออกยาเฉิน นักธุรกิจและเจ้าของธนาคารในกัมพูชา ถูกยึดทรัพย์ครั้งใหญ่ ในข้อหาสนับสนุนหรือร่วมเครือข่ายสแกมเมอร์ ธุรกิจธนาคารเป็นเรื่องของความไว้วางใจครับ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อมีข่าวเสียหายของธนาคาร ผลกระทบจะเยอะเสมอ ส่วนหนึ่งเรื่องธนาคารเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นครับ เมื่อมีข่าวที่เชื่อถือได้ว่าทรัพย์สินเงินและธุรกิจถูกยึดไปเป็นจำนวนมากในกัมพูชา เขาคือเจ้าของธุรกิจและผู้บริหารธนาคาร แถมยังมีตำแหน่งในประเทศเป็นออกยาเฉิน ดังนั้นผู้มีบัญชีเงินฝากจึงแสดงความกังวลออกมาเป็นอย่างมากในตอนนี้ครับ บางส่วนเริ่มสอบถามความน่าเชื่อถือ สอบถามเงินที่ฝากไว้ รวมไปถึงมีการแคปข่าวจากต่างประเทศมาสอบถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใน Facebook Official ของธนาคาร ยอมรับเลยครับว่าออกยาเฉนคือตัวแปรสำคัญของความวุ่นวายต่อจากนี้เลยครับ ในส่วนของธนาคารล่าสุดมีการแถลงว่ากำลังปรับปรุงและสามารถเข้าใช้งานได้แล้ว แต่คนกัมพูชาโพสต์ตอบโต้ว่ายังไม่สามารถเข้าใช้งานได้ เรื่องนี้อาจพัฒนาไปเป็นแบงก์รันได้ ตรวจดูความคืบหน้าอีกทีครับ ในวันเดียวกันนั้นก็เกิดความวุ่นวายไปทั่วกัมพูชา และเกิดข่าวลือหนาหูว่าเงินถูกยึดไปหมดแล้ว ช่องทางเดียวในตอนนี้นอกเหนือจากเบิกที่เคาน์เตอร์ธนาคาร ซึ่งปิดบริการแล้ว ตอนนี้จึงมีการแชร์พิกัดตู้ เอ ที เอ็ม ที่ทางเว็บไซต์ของธนาคารอ้างว่าสามารถเบิกถอนได้ตามปกติ โดยตอนนี้มีการแชร์พิกัดของตู้ เอ ที เอ็ม จำนวน หกสิบสาม ตู้ ซึ่งคือตู้ทั้งหมดของธนาคารว่าอยู่ที่ไหนร่าง เพื่อที่ใครสะดวกจะได้รีบไปถอนเงิน เนื่องจากความกังวลว่าเงินที่ฝากอยู่จะหายไป ต่อมาในช่วงกลางดึกก็พบว่าเพจหลักของธนาคาร Prince ทาง Facebook ได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว ในขณะนี้ก็ไม่ทราบได้ว่าทางธนาคารจะออกมาชี้แจงในประเด็นนี้อย่างไร ก็ถือเป็นคราวซวยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของคนเขมรจริงๆ
เมื่อช่วงดึกวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกแปด ทีมเฉพาะกิจของรัฐบาลเกาหลีใต้ได้เดินทางถึงกัมพูชาแล้ว เพื่อหารือแก้ไขปัญหาการหลอกลวงที่ขยายวงกว้างขึ้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวและกักขังพลเมืองเกาหลีใต้ โดยมุ่งที่จะนำพลเมืองเกาหลีใต้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมดังกล่าวกลับประเทศ ทีมดังกล่าวนำโดยคิมจีนา รองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติเตโช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานนโยบายแห่งชาติ กระทรวงยุติธรรม และหน่วยข่าวกรอง ทั้งนี้ทีมเฉพาะกิจวางแผนที่จะพบปะกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชา เพื่อแก้ไขวิกฤตขบวนการหลอกลวงแรงงานที่ทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งชาวเกาหลีใต้จำนวนมากตกเป็นเหยื่อรวมถึงแนวทางในการประสานงาน การสืบสวนกรณีนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตจากการถูกทรมาน ทีมยังต้องการหารือกับกัมพูชาเกี่ยวกับแผนการส่งตัวชาวเกาหลีใต้ หกสิบเอ็ด คนที่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาควบคุมตัว เนื่องจากต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม โดยอาจเป็นไปได้ว่าจะส่งตัวกลับประเทศด้วยเที่ยวบินพิเศษจำนวนชาวเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวได้ปรับลดลงจาก หกสิบสาม คน เนื่องจากมีผู้ถูกส่งตัวกลับประเทศทางเครื่องบิน สอง คน ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม คิมจีนายังให้คำมั่นว่าจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเวียดนามและกัมพูชาอย่างแข็งขัน เพื่อสืบสวนการเสียชีวิตของหญิงชาวเกาหลีใต้ ซึ่งพบศพใกล้ชายแดนเวียดนามกัมพูชา เชื่อว่าหลายคนก็โฟกัสไปถึงหน่วยพิเศษของเกาหลีใต้ ที่จะปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ในครั้งนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกาหลีใต้มีหน่วยรบระดับเทพ เรียกกันว่าหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด ซึ่งทางเพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ได้โพสต์ข้อความถึงหน่วยนี้เอาไว้ โดยระบุว่าหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพเกาหลีใต้ มีหน้าที่ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย และภารกิจพิเศษอื่นๆ ซึ่งหน่วยนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งหน่วยรบชั้นนำของเกาหลีใต้ มีชื่อเสียงด้านการฝึกฝนที่เข้มข้น และทักษะการรบที่โดดเด่น ซึ่งหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด ฉายา White Tiger สังกัดกองทัพบกเกาหลีใต้ จัดตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หลังเหตุการณ์ลอบสังหารประธานาธิบดีปักจองฮี จุดแข็งของหน่วยนี้คือ ผ่านการฝึกแบบหน่วยรบพิเศษ Delta Force Navy SEAL Green Beret เชี่ยวชาญภารกิจการต่อต้านการก่อการร้าย ช่วยเหลือตัวประกัน บุกชิงพื้นที่สำคัญ มีอาวุธและยุทโธปกรณ์ทันสมัยที่สุดในเอเชีย ผ่านการปฏิบัติภารกิจจริงในต่างประเทศ ทั้งตะวันออกกลางและแอฟริกา ร่างกายก็ต้องผ่านการคัดกรองสุดโหด วิ่ง สิบ กิโลเมตร ใน สี่สิบ นาที ยิงแม่น ภารกิจหลักของเขาคือ ต่อต้านการก่อการร้ายในและนอกประเทศ ปกป้องผู้นำระดับสูงในสถานการณ์สงคราม ปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันในต่างแดน ลาดตระเวนลับในเขตศัตรู ซึ่งหากเทียบกับหน่วย BHQ หรือหน่วยอารักขาฮุนเซน ที่จัดตั้งขึ้นตรงภายใต้คำสั่งของฮุนเซน หน้าที่หลักคืออารักขานายกรัฐมนตรีและตระกูลฮุน จุดแข็งคือจงรักภักดีสูงสุดต่อฮุนเซน ถือเป็นทหารคนสนิทส่วนตัว ได้รับการฝึกจากจีนและเวียดนาม ในด้านยุทธวิธีระยะใกล้ มีบทบาททางการเมืองภายในประเทศสูงมาก ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางอำนาจ จุดอ่อน ฝึกแบบจำกัด เน้นอารักขามากกว่าการรบจริง มียุทโธปกรณ์ล้าหลัง ใช้อาวุธจีน รัสเซียรุ่นเก่า ขาดประสบการณ์รบจริงในสนามต่างประเทศ ขาดความเป็นมืออาชีพระดับนานาชาติ เทียบไม่ได้กับมาตรฐานนาโต้ สรุปง่ายๆคือ หน่วย เจ็ดศูนย์เจ็ด ก็คือหน่วยรบพิเศษระดับโลก ส่วน BHQ หน่วยอารักขาทางการเมือง หากเกิดสถานการณ์เผชิญหน้าจริง เจ็ดศูนย์เจ็ด จะได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธวิธี การสื่อสาร และการรบจริงในสนาม ส่วน BHQ มีดีก็แค่ ความจงรักภักดี และอิทธิพลภายในประเทศเท่านั้น ถึงทางตันแล้วจริงๆสำหรับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา เพราะไม่ว่าจะขู่ไทยอย่างไร ก็ไม่เคยได้ตามที่ต้องการ โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกแปด ที่ผ่านมา ทางด้านฮุนเซน ได้ยื่นคำขาดผ่านแถลงการว่าให้ฝ่ายไทยเปิดด่านผ่านแดนภายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ หากว่าไม่ทำตามจะนำตำรวจเข้าไปบุกจับเครือข่ายเว็บพนันของนักการเมืองในประเทศกัมพูชาทั้งหมด ซึ่งต่อมาวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด ทางด้านนายนิกรเดช พลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ได้ออกมายืนยันหักหน้าฮุนเซนว่าไม่มีเรื่องนี้อยู่ในสารระบบและการพิจารณาของฝ่ายไทย โดยขณะนี้ฝ่ายไทยยังคงพิจารณาตามแนวทาง สี่ ข้อเสนอหลัก คือ ขอให้ฝ่ายกัมพูชาถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน ประสานความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน ปราบปรามขบวนการอาชญากรรมออนไลน์ และดำเนินการจัดการพื้นที่ชายแดนร่วมกัน และย้ำว่าเป็นการเรียกร้อง เนื่องจากต้องการเห็นความจริงและสุจริตในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งก็ชัดเจนว่ารัฐบาลไทยได้ตอกหน้าฮุนเซนอย่างจัง และตีความหมายง่ายๆก็คือ ประเทศไทยไม่เคยมีคำว่าเปิดด่านอยู่ในหัวขณะนี้ หากกัมพูชายังไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้อง สี่ ข้อของฝ่ายไทย ต่อมาในวันเดียวกัน ชัดเจนว่าฮุนเซนไม่พอใจกับคำตอบของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอย่างแน่นอน และดูท่าทีว่าจะโมโหเอามากๆ โดยได้แถลงการแบบดุเดือด โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าฮุนเซนข่มขู่ประเทศไทย และประกาศเปิดศึก ซึ่งสำนักข่าวกัมพูชาได้นำออกมาเปิดเผยเอง โดยมีรายละเอียดคำพูดของฮุนเซนว่า ถึงเวลาที่กัมพูชาต้องลุกขึ้นสู้แล้ว สมเด็จเตโชฮุนเซนประกาศอย่างเด็ดขาดว่า จะไม่ทนอีกต่อไป หากประเทศไทยบังอาจละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาอีกครั้ง พร้อมกับเตือนว่าวันนี้อาจเกิดสถานการณ์ร้ายแรงขึ้นได้ ซึ่งแถลงการเต็มฉบับนี้ทางฝั่งสื่อกัมพูชาประกาศว่าเตรียมจะปล่อยออกมาในอีกไม่นานนี้ให้รอฟังได้เลย ชัดเจนว่าฮุนเซนกำลังข่มขู่ไทย และหวั่นว่าจะมีการใช้กำลังทางทหารอีกครั้งหรือไม่ ก็ต้องติดตามสถานการณ์วันนี้อย่างใกล้ชิด